คเออใบคำเฮียหมดเลยเฮียทำไมอะไมไอะไ้เจียทำไเยเลยเยละไบคำนัินแะวิธีการเล่นนะครคือเราจะให้ส่งตัวแทนมา4คนเท่านั้นแค่กลุ่มละสี่คนนะครับกลุ่มละสี่คนคือสามคนพูดได้แค่ทำรันหนึ่งพยายามนึ่พยายาม พอละหนึ่งพยางหนึ่งพยานยานะครับเช่นคําว่าฟุกอ่ะอแล้ว่าฟุกสามต่อหนึ่งวินสองฟุกเนี่ยอันนี้แหละคือคำตอบอันนี้อันนี้เลยค่ะค่ะยกใหญ่รอบยกใหญ่รอบยกใหญ่รอบอ่ะคำว่าตู้เต๋ออ่ะแป,ป,ปะกแปลกเขาเกยินไม่ได้โอย อ่ะเนี่ยเป็นแบบนี้ก็ตอบว่าตัวเต็มคนที่ตอบคนที่ตอบตอบจะจะรอให้เพื่อนอ่ะวนไปอีกเรื่อยๆก็ได้ให้เรารู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรถ้าตอบผิดคำนั้นจะไม่มีคะแนนแต่ถ้าตอบถูกจะได้คะแนนพอกาสพูดออกมาแค่ครั้งเดียวพูดได้แค่ครั้งเดียวคนที่ตอบคิดดีๆก่อนที่จะจะพูดโอเคกลุ่มกลุ่มทีแรกเลยก่อนใช่ไหมแล้วมากลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อนโอเค เลือกตัวแทนมาด่าเลือกตัวแทนมายืนนี้ตลอดเลยไม่ไทยเออมีบทติดต้องที่ไทยต้องที่ไทยต้องที่ไทยคนุ้นูคนไทยอ๋อหนูไปไทยเลือกตัวแทนมาไทยคนไทยคนไทยอยู่ตรงนี้คนเดียวเป็นคนไทยไม่ใช่คนไทยหนูหนูเป็นคนไทยใช่ไหมฝั่งนี้สามคนตกทางเราเดียวจบ

อุ้ยเก้าอีวะเรามีการเปลี่ยนนักบอลลงสนามเปลี่ยนบอลองตาลองตาลองไม่ให้หนไทยกรอนเดี๋ยวว่าได้กันว่าวลาีค้อมน้ำับศานะจับศัพท์จับศนักอได้ปมแต่ว่าเปลี่ยนศัสักตองเปลี่ยนคาทุกัพท ได้กูได้ก็คือถามได้แค่เดี๋ยวเราถามได้แต่ว่ามีเวลาให้แ่น่ีอ่ะถ้าสมมติว่ามตกว่าใครเรื่อยล้วมึงเราไม่ได้มาตกลงด้ตามกติาอคอโอเคพอไหมพอไหมโอเคขึ้นดต้องถามไรี่เาเดียว่เาขึ้นบนกว่าให้โอเคามคนนี้เนาะถามคนนี้นะถามคนนี้นะกูได้แค่หรับยานนะไม่เกี่ยวกันนะถ้าพูดเกินกันนั้นพูดเกินคานั้นคือคานั้นฟาวเลยนะไม่ได้คะแนน คนะำแรกพราตาคำแรกนะจาสามสองหนึ่งจับเวลาเย็นหมุนเป่าไปตอบเครื่องไฟฟ้าดิ พ้เอ้ยแดงเงาะอ้ยแล้วเครับต่อไปครับต่อไปไปยิงสอนขนอาขับไปขับไปข้าวัเียบับชั้นันชันกองใส

หนึงครังสอครังามครัสี่ครัห้าครัหกครัแล้วก็เจ็ดครันะคะาก